คำถามจากทางบ้านวันนี้ ตัวอย่าง AI ในงาน Data Engineer
ถ้าเกิดแบบเป็น basic เลยเนี่ยก็คือเราอาจจะแบบเคยลองเล่น AI กันแล้วว่า AI มันสามารถเข้ามาช่วยในการเขียนโค้ดได้นะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับผมก็เอามาแบบมี tool หลายๆตัวที่สามารถช่วยในการเขียนโค้ดได้ ก็คือเราไม่ต้องแบบไปพิมพ์ถาม ChatGPT ก็ได้นะครับผมแต่มันจะมาอยู่ในตัวโปรแกรมที่เราเขียนโค้ดได้เลย ต่อมานะครับผมประโยชน์ที่ผมคิดว่า AI เนี่ยช่วยได้เยอะมากคือเรื่องของการ debug code คือช่วยในการแบบแก้ไขช่วยในการแบบเช็คได้ว่า log ของเราเนี่ยมีปัญหาอะไรไหม AI เนี่ยข้อดีคือมันสามารถอ่านทียาวๆได้ แล้วก็ทำการแปลได้ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าแบบช่วยประหยัดเวลาได้เยอะมากผมแทนที่เราจะต้องแบบไปนั่งอ่าน log ทีละบรรทัดก็ copy ไปแปะแล้วก็ให้มันแบบช่วยดูว่าบรรทัดไหนที่มันมีปัญหา ก็ถ้าเกิดใครที่แบบเป็นมือใหม่เนี่ยก็คือมันก็จะบอกด้วยว่าแบบเออมันแก้ยังไงนะครับผมในไอ้ปัญหานี้นะครับผมต้องเช็คอะไรบ้างนะครับผม1 2 3 4นะครับผมก็คือแบบบอกหมดเลยครับอันนี้แบบสะดวกมากประหยัดเวลาได้เยอะมาก
ติดตามข้อมูลสาระดีๆ Facebook DataTH Data Science ชิวๆและ YouTube @DataTH.